ผมอยากจะขอแนวทางการใช้ชีวิตอย่างไรให้ประสบความสำเร็จครับ ควรเริ่มต้นจากจุดไหนดีครับอาจารย์
การที่เราจะประสบความสำเร็จได้ก็เริ่มต้นจากจุดที่เราเรียนหนังสือนี่แหละ ถ้าเราเรียนหนังสือมีระเบียบวินัยในการตั้งใจเรียนไอ้ตัวความที่เรามีความขยันหมั่นเพียรตั้งใจเรียนตัวเนี้ยจะเป็นจุดเริ่มต้น เรารู้ไหมเวลาไปสัมภาษณ์งานอาจารย์เคยเป็น GM มาก่อน General Manager คือเป็นผู้จัดการทั่วไปมีหน้าที่ในการรับสัมภาษณ์พนักงานในองค์กรทุกแผนกอาจารย์มีหน้าที่ในการรับผิดชอบสิ่งแรกที่คนที่เป็น พนักงานหรือ HR ก็ตามหรือในการคัดกรองคนในการสัมภาษณ์มันพามาถึงด่านผู้บริหารเนี่ยมันจะต้องดูเกรดเฉลี่ยเป็นที่ตั้งเกรดเฉลี่ยก่อนเลยอันดับแรกความสามารถเราไม่รู้หรอกเขามีจริงไม่มีจริงแต่ดูเกรดก่อนอันดับแรกสมัครวิชาการเรื่องไหนเขาจะดูเกรดวิชานั้นมาสมัครงานด้านการตลาดดูเกรดวิชาการตลาดก่อนเลยว่าการตลาดได้กี่คะแนน เขาจะตั้งคำถามเลยว่าทำไมได้คะแนนแค่นี้แต่สมัครในพนักงานการตลาดมีประสบการณ์อะไรมาทำไมถึงมั่นใจว่าจะสามารถแก้ไขไอ้เกรดเฉลี่ยตัวเองเนี่ยให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ไอ้เกรดเฉลี่ยมันแก้ไม่ได้แล้วแต่มั่นใจอะไรว่าเราจะทำงานเพื่อเป็นตัวชี้แจงได้ว่าไอ้เกรดเฉลี่ยเนี่ยมันไม่จริงแต่ความสามารถของเราที่เป็นอยู่ในปัจจุบันมันจริงกว่า คือเราสามารถแสดงความสามารถของเราให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเราจะทำยังไงตัวนี้สำคัญกว่า ดังนั้นหน้าที่เราเวลาเราทำกิจการงานเริ่มต้นจากการศึกษาเรียนเนี่ยตอนนี้เราสามารถทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่เรายังเหลือเวลาในการไปเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยอีกทำการเรียนให้เต็มที่กิจกรรมที่เราทำทุกๆกิจกรรมมีผลต่อประสบการณ์ในการใช้ชีวิตอย่าคิดว่ามันจะมีประสบการณ์เฉพาะตอนที่ไปทำงานเท่านั้นนะไม่จริง อาจารย์เป็นคนพูดเก่งเพราะอาจารย์ได้รับการฝึกสมัยเรียนม.ปลายสมัยอาจารย์เรียนม.ต้นเนี่ยจะเงียบมากพูดไม่เป็นพูดไม่เก่งไม่เคยเป็นอะไรของโรงเรียนเลยแต่เมื่ออาจารย์เริ่มขึ้นม.ปลายอาจารย์รู้จักอาจารย์อยากเป็นคนที่โดดเด่นในสังคมอาจารย์อยากเป็นคนที่ทำให้คนทุกคนเนี่ยเห็นเราเป็นจุดสนใจเราอยากทำประโยชน์เพื่อตัวเองอยากทำให้พ่อแม่ภูมิใจอยากทำให้เกิดประโยชน์ในโรงเรียนและกลุ่มเพื่อนอยากทำให้ห้องเราเนี่ยดีที่สุดเพราะอาจารย์เป็นหัวหน้าห้อง อาจารย์ก็เริ่มต้นในการพัฒนาตัวเอง present งานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองจนในที่สุดเนี่ยเราสามารถพูดจาได้อย่างคล่องแคล่วแล้วเราก็เป็นตัวแทนในการไปฝึกอบรมเป็นประธานนักเรียนเป็นประธานเยาวชนนักประชาสัมพันธ์ตั้งแต่สมัยม.ปลายเข้ามหาวิทยาลัยก็เป็นนักโต้วาที อย่างเงี้ยเราทำเรื่องการพูดแบบนี้มาตลอดเพราะอะไรเราฝึกฝนอบรมตัวเองจนเราเข้าไปในระดับของการทำงานเราก็ไม่เลิกที่จะพัฒนาความสามารถของตัวเองเราเก่งด้านการพูดเราก็จะใช้ทักษะการพูดตัวนี้ในการคิดแผนงานแล้ว present งานทำให้งานทำให้ลูกค้าพอใจในผลงานที่เรา present บางทีเนื้อหางานเนี่ยอาจจะไม่ได้ดี 100% แต่เทคนิคที่เราพูดอะทักษะในการพูดที่เราฝึกฝนอบรมมาอย่างดีมันทำให้เราประสบความสำเร็จในกิจการงานนั้นได้อันเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จคืออะไรพัฒนาตัวเองตลอดเวลา เดินหน้าอย่างเดียว เรารู้ไหมว่าเครื่องบินเนี่ยมันไม่เคยเดินถอยหลังนะมันเลื่อนถอยหลังไม่ได้เลื่อนด้วยตัวเองนะมันต้องอาศัยใครเคยนั่งเครื่องบินมันจะมีรถคันหนึ่งเล็กๆอ่ะลากเครื่องบินเนี่ยถอยหลังนะไม่ใช่ว่าลากเครื่องบินเดินหน้านะไม่ใช่นะมันจะดันเครื่องบินคันนี้ถอยหลังไอ้รถคันนี้เหล็กตัวดามเครื่องบินมันจะอยู่ด้านหน้าคนขับจะหันหน้าออกทางเดียวกันเหล็กแล้วเหล็กเนี่ยจะเข้าไปจู้กับตัวเหล็กของเครื่องบินอีกทีหนึ่งแล้วจะดันเครื่องบินเนี่ยถอยหลังเพื่ออะไรให้เข้าสู่ลานที่จะเดินหน้าเข้าสู่รันเวย์เครื่องบินไม่มีการเดินถอยหลังนะมันขับเคลื่อนถอยหลังไม่ได้มันต้องเดินหน้าเท่านั้น ชีวิตเราก็เหมือนกันพัฒนาศักยภาพของตัวเองเดินหน้าเพียงอย่างเดียวอย่าถอยหลังกลับอย่าหวนตัวเองลงสู่ที่ต่ำให้เดินหน้าขึ้นสู่ที่สูงเสมอคือพัฒนาตัวเองให้มีความรู้ความสามารถยิ่งขึ้นไป ทุกวันนี้ เราเชื่อไหมว่าอาจารย์เนี่ยสอนธรรมะคนทุกวันนี้ก็ยังมีโอกาสในการสอนผิดสอนพลาดอาจารย์ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้มีโอกาสในการพูดผิดพูดพลาดถ้าไม่พัฒนาตัวเองอาจารย์เนี่ยจะพกพระไตรปิฎก ทุกครั้งเนี่ยจะไปไหนก็แล้วแต่อย่าไปมาวันนี้ก็มาอาจารย์ต้องพกหนังสือเวลาอาจารย์อยู่บนรถใช้เวลาในการเดินทางนานเวลาไปบรรยายธรรมอาจารย์จะนั่งอ่านหนังสือมีโต๊ะตัวเล็กๆตัวหนึ่งนั่งวางหน้าเบาะเพราะรถอาจารย์เป็นรถตู้ฮุนไดเนาะมันก็จะมีที่นั่งมันจะกว้างอาจารย์ก็จะมีโต๊ะตัวหนึ่งนั่งเพื่ออ่านหนังสือบนรถเวลาอาจารย์เดินทางไปต่างจังหวัดซึ่งเดินทางบ่อยมากอาจารย์ขึ้นเครื่องบินเนี่ยไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็จะต้องพกหนังสือตัวเนี้ยขึ้นเครื่องไปเพื่ออะไรอ่านหนังสือเพื่อเพิ่มพูนความรู้ในการจดจำหลักการเหล่านั้นเนี่ยมาบอกสอนแก่พวกเราทุกคนเนี่ยเรียกว่าการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาไม่เคยหยุดพัฒนาการออกไปบรรยายธรรมอาจารย์เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากอะไรจากคำถามที่เราตั้งคำถามแล้วเอามาอะไรมาพัฒนาคำตอบให้ยิ่งขึ้นไปเป็นการพัฒนาไหมพัฒนาอีกแล้วเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทุกที่ที่อาจารย์ไปบรรยายทุกๆองค์ประกอบที่สามารถเก็บสะสมความรู้นั้นได้แล้วนำมาพิจารณาใคร่ครวญตามหลักความเป็นจริงแล้วนำมาประมวลผลเพื่อนำมาใช้ในชีวิตประจำวันแล้วลองทดสอบตัวเองว่าใช้ได้ผลไหมจึงนำมาบอกสอนแต่คนอื่นต่อไปเนี่ยวิธีการทำให้ตัวเองเดินสู่ความสำเร็จด้วยการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาแล้วยอมรับไปตามความเป็นจริงนั้นแล้วแก้ไขความล้มเหลวให้เปลี่ยนเป็นความสำเร็จเนี่ยเรียกว่าการสำเร็จในการใช้ชีวิต ประมาณนี้เนาะ
ขอบคุณครับผม